ค่ะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดเวทีปฏิรูปวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติครั้งที่หนึ่งเพื่อทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้นค่ะ รองศาสตราจารย์วีรพงษ์แพรสุวรรณปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่าการจัดเวทีปฏิรูปวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือวทนในครั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในสังคมนำเสนอแนวคิดในการปฏิรูปวทน โดยมุ่งหวังให้เป็นแนวทางพัฒนาและแก้ปัญหาสำคัญและสร้างโอกาสในการนำพาประเทศ เช่นการพัฒนาผลิตกำลังคนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงประชากรศาสตร์รวมทั้งการพัฒนาปัจจัยสนับสนุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเสนอแนวความคิดที่กว้างขวางเพื่อกระทรวงวิทยาศาสตร์จะนำไปปรับปรุงแก้ไขในแนวทางการปฏิรูปวทน ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ทั้งนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์จะจัดเวทีการปฏิรูปในครั้งต่อๆไปทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนของประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญของด้านด้านนี้มากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรที่จะดำเนินการให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับการจัดเวทีการปฏิรูปวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมในส่วนภูมิภาคจะเน้นประเด็นการนำวทนไปเสริมสร้างศักยภาพของอุตสาหกรรมในแต่ละภูมิภาคอาทิ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอาหารพลังงานชีวภาพชีวเวชศาสตร์ผลิตภัณฑ์วัสดุธรรมชาติที่ก้าวหน้าและการออกแบบและวิศวกรรมเพื่ออุตสาหกรรมการผลิตจะทำให้มีพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสูงสุดต่อไปค่ะ